เรียบร้อยลงตัว success สักทีกับหมีเขียวครับผม เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าหล่อแล้วลงตัวแล้วนะครับ อี พี นี้นะฮะหมีเขียวมากับฝนเลยครับวันนี้ฝนใกล้ตกอีกแล้วนะ Everest Next Gen นะครับคันนี้เป็นไทเทเนียมเนาะผมแปลงหน้าเป็นกันชนหน้าของ Wildtrak ติดตั้งเรียบร้อยนะครับชุดกันชนเนี่ยก็จะเป็นแท้เบิกศูนย์เลยนะครับตัวกันชนนะฮะใส่กับไทเทเนียมได้เลยไหมได้เลยครับแต่จะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อยู่ประมาณสักสามจุดนะครับก็จะมีคิ้วล้อที่มันเดิมเนี่ยไม่ได้นะครับแล้วก็คานด้านในที่เป็นพลาสติกครอบตัวขาด้านในครับต้องเปลี่ยนเพิ่มนะครับก็คือชุดนี้อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วก็ผม wrap สติ๊กเกอร์เป็นสีดำเนาะส่วนกระจังหน้าก็จะเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวใหญ่นะครับใส่กับชุดไฟที่ผมซื้อเพิ่มมันก็จะเป็นชุด light bar นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของบาจาสามสิบนิ้วนะฮะตัวนี้ก็สว่างมากๆชุดไฟฝากระโปรงนะครับจะเป็นสองหลอด เอ็กซ์ ทู ตัวรถนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบยี่สิบสองนะฮะเป็นล้อแบรนด์ Wake Force นะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อก้าน วาย จะได้มิติที่มันดูแบบยุโรปหล่อๆเท่ๆเนาะล้อเนี่ยจะเป็นสเปคกว้าง เก้าจุดห้า ออฟเซ็ตเนี่ยสิบห้านะครับยางเนี่ยเป็นยางแอมนะครับแอม เอ ที นะครับดอกก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับตัวยางเนี่ยเป็นเบอร์สามศูนย์ห้า สี่สิบ ยี่สิบสองนะครับก็จะหายางยากนิดนึงก็เลยต้องเลือกเป็นยาง เอ ที ถ้าบางคนบอกว่าไม่อยากได้ยาง เอ ที อยากได้เป็นยางแบบดอกเรียบๆวิ่งใช้ความเร็วสูงเพราะว่าดอกแบบนี้มันน่าจะดังเพราะหลายคนบอกว่าดอกใหญ่อย่างนี้ดังแน่นอนซึ่งผมก็ไม่โกหกครับเพราะว่ายางตัวนี้มันดังจริงแต่มันหล่อครับใส่มันหล่อจริงๆนะถ้าเทียบกับโตโย อาร์ ที อันนี้ดังกว่าเยอะเลย อาร์ ที เนี่ยยังไม่ทำนะครับก็ต้องแนะนำว่าอาจจะต้องเป็นยางแอมไปก่อนตัวนี้เนาะนะฮะสำหรับใครที่อยากหล่อแบบผมก็ต้องทนนิดนึงเรื่องเสียงนะฮะใช้ความเร็วสูงได้ไหมก็ได้ระดับหนึ่งนะครับรีดน้ำดีไหมก็ระดับหนึ่งนะครับจะบอกว่าดีเลยเนี่ยคงไม่ได้เพราะดอกมันใหญ่เนาะโหลดเนี่ยก็โหลดไปสองนิ้วครึ่งชุดโช้คก็เป็น Profender เนี่ยเหมือนเดิมตัว โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับโหลดไป step ทรงวัยรุ่นดูไบแหละจ้ำไม่ติดนะฮะใส่ rack มอไซค์หิ้วท้ายขึ้นเนินโดดเนินสะพานอะไรต่างๆช่วงยุบช่วงอะไรก็คือผมเซตระยะให้ดีแล้วก็ไม่ต้องกังวลแล้วกันหลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยมันล้นออกมาจากซุ้มขนาดนี้มันไม่ติดหรอบอกไม่ติดจริงไม่ต้องกังวลครับบันไดข้างอะไรต่างๆตอนนี้ก็เป็นบันไดเดิมติดรถนะฮะผมก็ใส่แผ่นใต้ท้องเสริมเพิ่มเติมเป็นของ option สามแผ่นเต็มผมใส่รุ่นที่มันเป็นยื่นออกมากันข้างหน้าเพราะว่ารถผมเนี่ยโหลดแล้วไปลุยขับไม่เหมือนชาวบ้านก็เลยเลือกที่เป็นมีลิ้นหน้ายื่นขึ้นมาปกติใส่ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าไม่ได้ยื่นขึ้นมานะครับจะซ่อนอยู่ด้านใน body รถนะครับก็ wrap สีสนับสนุนโดยนะครับร้านน้องครีมคาสปานะครับงานดีงานเนี้ยบนี่คือร้านนี้เลยนะครับเข้ามุมต่างๆปกติสติกเกอร์เนี่ยพวก wrap มือจับ wrap ผูกกระจกอะไรเงี้ยเข้ารูปเนี่ยถ้าสติกเกอร์ถูกๆธรรมดาเนี่ยถ้าเกิด wrap ไปมันจะหลุดตรงปลายพวกฝากระโปรงเนี่ยเวลาวิ่งก็จะลมมันจะดันปลายมันก็จะหลุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากติดสติกเกอร์เสร็จอะที่คนติดตามผมก็คือไปลุยที่อ่างเก็บน้ำประแสระยองนะครับที่เป็นดราม่าว่าผมลุยในทะเลหรือเปล่านั่นคืออ่างเก็บน้ำนะขัดได้ถ้าไม่ไปลึกมากไม่ได้ฉีกขาดไม่ต้องเปลี่ยนครับสามารถซ่อมตัวเองได้กันรอยได้ด้วยสำหรับสติกเกอร์ตัวนี้นะฮะสติกเกอร์ก็จะเป็นสี Alutium Green นะฮะก็จะเป็นสีเดียวที่อยู่ใน Porsche นะครับส่วนหลังคาที่เป็นสีขาวนี่คือสีเดิมของตัวรถนะครับรถเดิมผมเนี่ยเป็นสีขาวที่ผมเว้นขาวไว้นี่คือเป็น reference มาจาก Land Cruiser นะครับผมเคยอธิบายไปแล้วเนาะเพิ่มลายแถบด้านข้างนะครับเป็นสติ๊กเกอร์ปาดข้างประตูเนี่ยเขียนคำว่า Bi-Turbo นะครับคำว่า Bi-Turbo ก็คือเป็นรถ Everest Next Gen ที่เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ Turbo คู่นะครับแล้วเดิมๆมันไม่มีหรอมันมันจะเขียนตรงข้างประตูว่าไทเทเนียมถ้าเป็น Wildtrak ก็จะเขียน Wildtrak ถ้าสปอร์ตก็จะเขียน Wild Sport ผมเอาออกแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์คาดขึ้นไปถ้าใครสนใจก็ร้านน้องครีมจัดให้ได้ครับหล่อลงตัวสวยงามมากๆครับตัดกับคิ้วล้อที่เป็นสีดำนะครับลงตัวไปอีกแบบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวรอชมคิ้วล้อตัวใหม่ที่เป็นเหลี่ยมๆเหมือน reference ผมเนาะ rack หลังคาก็เปลี่ยนเป็นของ Wildtrak ก็จะสูงๆมีช่องลมเพิ่มขึ้นมาหน่อยคือที่เปลี่ยนจากไทเทเนียมแล้วเป็น Wildtrak เพราะว่าด้วยเหตุผลที่อย่าง Wildtrak เนี่ยมันจะเป็นสไตล์เหมือน ออกแนวโหดๆลุยๆหน่อยดูมีความเข้มมีความดุดันขึ้นมาหน่อยเพราะว่าคางหน้าเขาจะเป็นตัว H ใหญ่ๆบวกกับ rack หลังคาที่มันสูงขึ้นนะฮะส่วนไทเทเนียมก็จะเป็น rack เหมือนกันแต่จะไม่มีช่องลมก็จะดูเรียบเรียบไปไทเทเนียมก็จะเหมือนดูเรียบหรูดูแพงหน่อยนะครับสำหรับรถผมมันเป็นตัวไทเทเนียมเนาะชุดไฟนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าต่อพ่วงแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องระบบไฟอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ชุดไฟนะครับเป็นตัวชุดที่ต่อตรงจากแบตเตอรี่เลยแล้วก็มีฟิวส์แยกนะครับส่วนชุดสวิตช์นะครับก็ไปอยู่ที่ตัวแก้วที่อยู่ด้านขวามือนะครับเป็นช่องใส่แก้วเอาช่องใส่แก้วออกแล้วก็เอาสวิตช์ใส่ไฟท้ายแล้วเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือชุดลากเรือชุดลากเรือก็จะเป็นของ Master Hook จุดยึดที่ยึดกับคัสซีซ้ายขวาใส่ได้ทั้ง rack มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ตัวลากเทรลเลอร์ลากเรืออะไรได้เลยใช้งานได้ดีดีมากๆครับสำหรับ Master Hook สำหรับใครสนใจก็ติดต่อผมได้ผมก็เป็นตัวแทนเนาะเป็นผู้ใช้จริงด้วยถือว่าดีมากๆครับหมีเขียวนะครับเป็นสีที่หลายๆคนเนี่ยชอบแล้วก็คิดเห็นตรงกับผมเนาะว่าเอ้ยสีเขียวเนี่ยสวยมากๆนะฮะออกแบบมาได้ลงตัวก็ขอบคุณมากๆสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะส่วน winch หน้าก็เหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรครับตัว winch ก็ใช้ winch เดิมของ High Winch หลายๆท่านก็ถามว่าตั้งแต่คุณนนท์ติดมาเนี่ยเซ็นเซอร์เรดาร์ต่างๆมีปัญหาระบบรวนไหมบอกเลยว่าไม่เคยมีนะไม่มีจริงๆนะใช้งานได้ปกติเรดาร์เนี่ยย้ายไปข้างล่างก็อยู่ที่เดิมไปลุยดินลุยน้ำลุยโคลนลาก winch ต่างๆออกจากป่ามาขับกลับบ้านไม่มีปัญหาอะไรไฟไม่โชว์นะครับโดยรวมประมาณนี้กดไลค์กดติดตามสำหรับร้าน Auto Glam ไว้ได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ